สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ จากทางร้านลุงหงาวันนี้พามาชม แมสซี่นะครับ128นะครับย่นขนาดเท่าแมสซี่124นะครับ วันนี้นะครับนำเครื่องมาส่งลูกค้า อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทดสอบระบบ แล้วก็ แนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ลากพ่วงด้วยรถไถยันม่านะครับ49แรง แมสซี่ตัวนี้เป็นแมสซี่ที่ เป็นที่ยอดนิยมนะครับ ช่วงนี้มีคนหา หลายคนนะครับ แมสซี่128นะครับ ลูกค้านะครับเจ้านี้นะครับต้องการสภาพแบบเดิมๆนะครับไม่ต้องเก็บสี ทางร้านเราก็จัดให้นะครับตัดแบบเนียนๆเลยไม่ต้องเก็บสีนะครับ บริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ใครที่กำลังมองหาแมสซี่128นะครับ ประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะครับก็จะมีเครื่องเข้ามาหลายคันนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านเราได้นะครับ ใครที่ยังไม่ทราบนะครับที่ตั้งของร้านนะครับอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเส้นสุรินทร์สังขะกม.ที่19บ้านตะเครานะครับ มีสาขาเดียวเท่านั้นนะครับสามารถแวะมาชมมาพูดคุยกันได้ หรือท่านใดที่มือใหม่นะครับอยากมาศึกษานะครับก็เข้ามาศึกษาที่ร้านเราได้นะครับเรายินดี ให้คำแนะนำนะครับ ขนาดก้อนฟางนะครับจะเป็นขนาดก้อนฟางก้อนใหญ่นะครับความยาวขึ้นอยู่ที่การตั้งของเรานะครับ ก็ตั้งแต่1เมตรนะครับ เมตร20นะครับเมตร30นะครับ ก็ตั้งนะครับ ปรับตั้งได้ ใครที่สนใจนะครับอยากจะเข้ามาดูสามารถสอบถามเบื้องต้นได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 087-957-9453 อีกเบอร์นะครับ 093-573-2101 นะครับ เมื่อทุกท่านรับชมวิดีโอแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดถูกใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราลงไปแล้วก็ข่าวสารจากทางร้านนะครับเราจะลงใน YouTube นะครับตลอดนะครับ ช่องทางในการติดตามอีกช่องทางนะครับ คือทาง Facebook นะครับ ก็คือ Facebook Fanpage นั่นเองนะครับ ก็คือ เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดถูกใจให้ช่องเราอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ไม่ได้มีแค่แมสซี่อย่างเดียวนะครับ เรายังมี New Holland นะครับ แล้วก็อินเตอร์ ให้ท่าน เลือกชมนะครับ ราคานะครับ ราคา หลายท่านอยากทราบราคานะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 185,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคันพร้อมใช้งานนะครับ เป็นบล็อกก้อนใหญ่นะครับ ยังไงก็ฝาก ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปชมในช่องเพิ่มเติมได้ครับ มีหลายคลิปวิดีโอให้เลือกชมนะครับ อยากให้เรารีวิวคันไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ